ถ้าตกลงแล้วฝ่ายชายทำไม่ได้ อันนี้มีปัญหาข้อหนึ่งเลย เพราะว่ามันเหมือนประมาณว่าคุณพ่อฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเขาเลี้ยงลูกมาเนี่ยเขาก็ดูแลลูกเขามาอย่างดีไม่ให้ลำบาก อันนี้เราเป็นผู้ชายที่สำคัญมากนะ ดูให้ดีนะพ่อแม่เขาเลี้ยงมายังไงครับถ้าคุณเลี้ยงไม่ไหวคุณอย่าไปยุ่งเขานะ ส่วนฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาไปโดนโจมตีเรื่องการขอเงินเลี้ยงดูบุตรถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันต้องไปดูข้อแรกเลยก็คือพ่อแม่เขาเลี้ยงผู้หญิงมายังไง ถ้าเกิดพ่อแม่เขาเลี้ยงผู้หญิงมาดีใช่ไหมแล้วเราไปจ่ายเล็กๆน้อยๆให้กับลูกกับหลานเขาอะบางทีเขารับไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีศักยภาพพอนะครับเราก็ถอยดีกว่าง่ายกว่านะปัญหามันจะได้ไม่เกิดนะครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งกระแสดราม่าค่ะที่ใครหลายๆคนต่างจับตามองกันไม่น้อยเลยนะคะสำหรับกรณีของขนมศศิกานต์กับครูเต้ยอภิวัฒน์นั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของขนมศศิกานต์แล้วก็ครูเต้ยนะคะได้มีการออกมาเคลียร์ใจกันค่ะถึงเรื่องราวดราม่าต่างๆผ่านทางรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะโดยทั้งสองฝ่ายค่ะก็เรียกได้ว่ามีการจบลงด้วยดีนะคะต่างก็ขอโทษกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าใดๆนะคะก็มีบางช่วงบางตอนที่ถูกพูดถึงกันหนักมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อทางด้านของอากงนะคะหรือพ่อของขนมศศิกานต์เนี่ยได้มีการพูดกลางรายการบอกว่าลูกผมเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยคุณอย่าเอาของผมไปเลยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของชาวเน็ตนะคะได้มีการไปถามโหรลักยิ้มอาจารย์พัฒน์ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าหมอคะขอขนมอดีตแฟนครูต้วยหน่อยค่ะซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของโหรลักยิ้มอาจารย์พัฒน์ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้อีกครั้งค่ะซึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
เรื่องนี้ผมไม่ได้มองว่ามีใครถูกใครผิดหรอก คือผมเป็นมองว่าเป็นเรื่องเป็นข้อตกลง ถ้าตกลงกันได้ไม่มีปัญหาอย่างสมัยก่อนเจ้าพญาเงี้ยเมียให้เต็มบ้าน พระโพธิสัตว์ตอนเป็นเจ้าชายก็มีสนม60,000นางก็ตกลงกันมาก่อนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าตกลงแล้วฝ่ายชายทำไม่ได้ อันนี้มีปัญหาข้อหนึ่งเลย เพราะว่ามันเหมือนประมาณว่าคุณพ่อฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเขาเลี้ยงลูกมาเนี่ยเขาก็ดูแลลูกเขามาอย่างดีไม่ให้ลำบาก อันนี้เราเป็นผู้ชายที่สำคัญมากนะ ดูให้ดีนะพ่อแม่เขาเลี้ยงมายังไงครับถ้าคุณเลี้ยงไม่ไหวคุณอย่าไปยุ่งเขานะ ส่วนฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาไปโดนโจมตีเรื่องการขอเงินเลี้ยงดูบุตรถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันต้องไปดูข้อแรกเลยก็คือพ่อแม่เขาเลี้ยงผู้หญิงมายังไง ถ้าเกิดพ่อแม่เขาเลี้ยงผู้หญิงมาดีใช่ไหมแล้วเราไปจ่ายเล็กๆน้อยๆให้กับลูกกับหลานเขาอะบางทีเขารับไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีศักยภาพพอนะครับเราก็ถอยดีกว่าง่ายกว่านะปัญหามันจะได้ไม่เกิดนะครับข้อที่2คือเรื่องในรูปร่างหน้าตาสำคัญมากกรณีนี้มันเคยเกิดกับสมัยครูไพบูลย์ตอนครูไพบูลย์นี่คนลุมด่ากันเละเลยนะครับแต่ครูเต้ยเนี่ยเขายังมีกลุ่มแฟนคลับอะที่สนับสนุนนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับขึ้นอยู่กับตกลงกันในทีแรกว่าตกลงกันอย่างไรนะครับผมราศีที่ต้องระวังมากที่สุดในช่วงนี้ก็เป็นราศีกันย์ส่วนอีก2ราศีที่มีฤกษ์เสียในส่วนตัวก็คือสิงห์แล้วก็มิถุนนะครับผมก็เลือกดีๆจะได้สิ่งที่ตรงปรารถนา
ซึ่งงานนี้นะคะหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันอีกแล้วค่ะบางก็บอกนะคะว่าชอบค่ะตรงประโยคที่ว่าถ้าเขาเลี้ยงลูกเขามาดีถ้าคุณเลี้ยงไม่ไหวคุณอย่าไปยุ่งอันนี้จริงค่ะจริงค่ะเราเลี้ยงลูกเรามาดีจะให้ไปลำบากทำไมบางคนบอกทำอะไรไม่เป็นจะอยู่ไงจ้างค่ะมีตังจ้างแม่บ้านให้ลูกมีแฟนไม่ใช่เป็นขี้ข้าใคร และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าค่ะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีการเคลียร์กันด้วยดีแล้วล่ะค่ะ